บางคนยังไม่รู้ว่า Line ที่เราใช้งานอยู่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ตอนนี้ทาง Line เขามีการปรับปรุงหรืออัปเดต Line ใหม่ ลองเข้าไปดูครับว่าเขามีการปรับปรุงอะไรบ้าง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหัวข้อการแชทเพิ่มขึ้นมา ลองเข้าไปดูใน Line Lab นะครับ วิธีการเข้าไปดูทำอย่างไรไปดูครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชัน Line ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เข้าไปอัปเดตก่อนนะครับ ใน Play Store สำหรับคนที่ใช้ Android เปิด Play Store ครับ ตรงนี้ครับถ้าใครยังไม่อัปเดต ถ้าตรงนี้ขึ้นเป็นอัปเดตเรากดอัปเดตเลยครับ แต่ถ้าใครอัปเดตแล้วจะขึ้นว่าเปิดเราก็เปิดขึ้นมาครับ จะไม่มีโฟลเดอร์อะไรขึ้นมา จะไม่มีหัวข้ออะไรทั้งนั้นครับ นี่แบบเดิมนะครับ นี่คือแบบ LINE ของแบบเดิม ทีนี้เราจะเข้าไปปรับแต่งค่าของ Line ที่เขาอัปเดตแล้วนะครับ เข้าไปที่หน้าหลัก แล้วมาตรงที่ฟันเฟืองครับ เราไปที่ฟันเฟือง แล้วเลื่อนลงมา หาตรงนี้ครับคำว่า Line Lab ตัวนี้กดขึ้นมาครับ พอกดขึ้นมา เราจะเห็นหัวข้อ Chat Folder นะครับ คือ Line เขาจะปรับแต่งตัวนี้ขึ้นมาใหม่ Chat Folder ก็คือ Chat Folder จะช่วยให้คุณจัดระเบียบแชทต่างๆ โดยจะแยกเป็นโฟลเดอร์สำหรับแชทตัวต่อตัวแชทกลุ่ม บัญชีทางการ และ Open Chat เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อความสำคัญอีกต่อไป เราก็เข้าไปเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับให้เป็นสีเขียว เขาก็จะจัดหมวดหมู่หัวข้อต่างๆของ Line เหมือนเราใช้ Facebook ใช้ YouTube ทั่วไปก็จะมีหัวข้อเป็นหมวดหมู่นะครับ พอเราเปิดแล้วเราก็ย้อนกลับไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วกดไปที่แชทครับ จะเห็นไหมครับ พอกดมาที่ช่องแชทเนี่ย ตรงด้านบนเห็นไหมครับ จะมีหัวข้อกลุ่ม มีเพื่อน มีกลุ่ม มีบัญชีทางการ ซึ่งเดิมจะไม่มีหลังจากที่เราอัปเดตแล้วเราไปเปิดสวิตช์แล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็น chat folder ขึ้นมา นี่คือ chat folder นะครับ ก็ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตแล้วก็ปรับแต่งเพื่อความสะดวกของเราครับ